ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา หน้าหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานป่าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาจะสวยได้เอ็นดังพระจันทร์วันเพ็ญเริ่มเปล่งสีไอ้ขอฝากทักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความฮักให้สดใสยานแต่น้องคนดีบ่เห็นใจเรื่องไอ้ว่าอายยากจน คนบ่มี ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่งขดองเองไอ้พร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
พนักงานคุณรุ่งศรีนรชาติ
ครับผม
ร่วมกับพ่อเลี้ยงน้อยลำปางนะครับร่วมนี้ ขอขึ้นมาสาวแหลวโอดโลด
สาวแหล่
สาวแหลว อ่านเขาชกนมสารวงแล้วมันจะแหลวครับ
เธอ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บางนา หน้าหวานได้พบน้องนานสุขสำราญพบในงานพาป่าสาวมาเก โอ้สาวแหล่บ้านนาฉันสวยได้เอ็นดังพระจันทร์วันเพ็ญเริ่มเปล่งสีไอ้ขอฝากตักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ